เคนขอบคุณนะคะ หนูน่ารักไหม หนูน่ารักไหมแต่ว่าพี่เคนปวดท้องเหรอคะ พี่เคนปวดท้องเหรอไม่สบายเหรอ พี่เคนขอบคุณนะอุ้ยสีเหมือนห้องหนูเลย พี่เคนมาดูเก้าอี้ห้องหนูไหม <laughs> พี่เคนมาดูเก้าอี้ห้องหนูไหม เก้าอี้สวยไหม พี่เคนขอบคุณนะ มาดูเก้าอี้ห้องหนูไหมคะพี่เคน มาดูไหมคะ <laughs> อุ้ยออก สกปรกสุด มาดูเก้าอี้ห้องหนูไหมคะ ไม่อันนี้สาธิตตอนที่พี่เคนมาดูเก้าอี้ห้องหนู โอ๊ย มาเดี๋ยวหนูมาประคบร้อนให้มาห้องหนูมา <laughs> มา บทประจำเดือนวันแรกมาหนูมีถุงร้อนพี่เคนอยากได้อะไรผ้าอนามัยหรือว่าจะเอาอะไรเอาปีกไม่มีปีก เจ้าของการไฟฟ้า จริง ทำไงอ่ะ นี่พี่เคนต้องเห็น อุ้ยมันคนละเครื่องดิ อยากให้พี่เคนเห็นวันที่หนูไลฟ์อ่ะพี่เคนหนูเคยไลฟ์ พี่เคนบอกว่าพี่เคนปวดท้องเหรอปวดท้องอะไรอ่ะ หนูเป็นห่วงนะ หนูเป็นห่วงนะนี่ ยิงใส่ หรือว่าชอบเมลอนเห็นพี่เคนชอบไปดูสาวเต้นเมลอนห้องอื่น นี่เหรอ ก็พี่เคนมาบทเนี้ยหนูไปไหนอ่ะ หนูมาประคบร้อนให้มา พี่เคนชอบไปดูสาวอื่นเต้นเมลอน อยากเห็นหนูเต้นไหม โอ๊ยเจ็บโอ๊ย โอ๊ย เจ็บ เจ็บเนาะ เจ็บ เจ็บมาก ไหนอ่ะ หานานเลยอ่ะ ช็อตจริง ไม่รักหนูหรอ อยากให้พี่เคนเห็นวันที่หนูไลฟ์แรกๆอ่ะเพราะว่าพี่เคนทำให้หนู คิดว่าหนูประสบความสำเร็จกับการไลฟ์ตั้งแต่วันนั้นที่หนูไม่ได้แบบทำมันเต็มที่อ่ะ แต่ว่าวันนี้หนูรู้สึกว่า ความฝันตอนนั้นอ่ะอุ้ยพูดแล้วขนลุก ขนลุกอ่ะแบบนึงนะ แบบตอนนั้นหนูคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีแต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จอะแล้ววันนี้หนูแบบ มีพี่เคนแบบช่วย support แล้วก็ได้เจอพี่ๆเยอะขึ้นไม่มี FC ขาหื่นเห็นแบบความสามารถหนูอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบ รู้สึกว่าวันนั้นกับวันนี้มัน พี่เคนเห็นรอดูนะรอดูนะ ทุกวันนี้มีความสุขให้ห้อง ทุกวันนี้มีความสุขมากพี่เคนหนูอ่ะ มันต่างกับตอนที่หนู คือตอนแรกอ่ะหนูอ่ะทำแบรนด์เสื้อผ้าใช่ไหม แล้วหนูก็ เครียดหลายๆอย่างแบบทำแบรนด์เสื้อผ้ามันก็เครียดใช่ไหมเหมือนแบบกดดันอะไรเงี้ย แล้วหนูก็เลยกลับมาไลฟ์ให้มันหายเครียดให้มัน joy กับชีวิตบ้างเพราะว่าตอนแรกอ่ะ พูดจริงๆนะคะหนูบุคลิกหนูอาจจะไม่เหมือนแบบไม่ได้อะไรแต่ว่าก็ตอนแรกอ่ะคิดว่า อายุตัวเองอายุ22อะไรเงี้ยทำไมเจอเรื่องอะไรที่มันหนักแบบ ทำไมแบบแค่อายุ22เองทำไมเจอแบบเรื่องที่แบบเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบก็เศร้าอ่ะแล้วก็เข้าวงการไลฟ์ปุ๊บก็เลยแบบ หนูคิดว่าตอนเนี้ยกำลังใจคือพี่ๆทุกคนเลยนะแบบเวลาทำอะไรอะไรเงี้ยแบบ ทุกๆอย่างตอนนี้ขอบคุณจริงๆนะคะที่คอย support หนูเป็นกำลังใจให้หนูวันนี้หนูมีความสุขมากเวลามาไลฟ์อ่ะ หนูมีความสุขจริงๆ ยกเว้นแบบตอนง่วงอะไรอย่างเงี้ยหนูอาจจะมีแบบอองๆงงๆบ้าง ขอบคุณนะคะพี่เคนขอบคุณนะพี่ๆทุกคนที่คอย support พี่บีบี พี่โจอี้ขอบคุณนะคะพี่ตั้มพี่แอดมินพี่เอขอบคุณนะคะ หนูเจอพี่ๆในห้องน่ารักด้วยค่ะ คือหนู มีพี่ๆที่เข้ามาคุยในห้องอ่ะน่ารักทุกคนแบบ ทุกคนน่ารักกับหนูหมดเลย support หนูอะไรเงี้ย